สวัสดีค่ะ ลูกไม้ตรงจุดนี้ก็เยอะ แต่ยังไม่สุกจัด ต้องให้สุกกว่านี้ค่ะ ถึงจะอร่อย นี่ ส่วนต้นนี้เป็นต้นจิงจูฉ่ายเกาหลี หรือว่าผักซุป โตแล้วก็จะมีสภาพเป็นแบบนั้น ต้นนี้มีอยู่ไม่กี่ลูก <laughs> ดอกดกเหมือนกัน อู้ ลูกนี้น่ากิน เดี๋ยวจะเอื้อมมือไปเก็บลูกนี้ นี่นี่นี่ ลูกนี้น่ากิน เอื้อมถึงไหม ลูกโต ต้นนี้ลูกโต กินเลย อร่อย แต่ไม่อร่อยเท่าไหร่ อ๋อ นึกออกแล้ว มันจะคล้ายๆพุทรา พุทราบ้านเราที่มันเป็นลูกเล็กๆ พุทรา พุทราลูกเล็กๆนะคะ อ๋อ เฮลิคอปเตอร์นำเที่ยวค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเม็ดของผักกาดหอมป่า เก็บเม็ดยากค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าเม็ดมันเล็กมาก ที่เป็นพู่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยเก็บได้แล้ว เอาไปปลูก เป็นยาดีนะเนี่ยค่ะ เคยเก็บไปโรยใส่กระถาง ตั้งใจจะเอาไปโรยบนกระถางผักบนอพาร์ตเมนต์ แต่มันหาย ส่วนเนี่ย มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ มันอาจจะเป็นต้นยาก็ได้ มันจะมียางเป็นน้ำนมเหมือนกับต้นน้ำนมราชสีห์บ้านเรา จะเด็ดให้ดูนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหม มันเป็นยาง เป็นยางสีขาว สีขาวๆนั้นเป็นยางนะคะ เหมือนยางของน้ำนมราชสีห์เลย อ้าว เรือ อันนั้นโป๊ะค่ะ ขาวๆนั้นคือเรือ หอมหอมกลิ่นน้ำ ดูมะเขือตรงนี้สิ นี่มันเป็นมะเขือ มันขมๆ เหมือนมะแว้ง เนี่ยค่ะ ช่วงนี้มีแต่ดอก ยังไม่มีลูก มันขม ขมขื่น ขมเหมือนมะแว้ง ขื่นเหมือนมะเขือขื่นค่ะ ตรงนี้ก็เยอะนะเนี่ย โอ้ มีคนมาตกปลา มีคนตกปลา เปิดเพลงไม่ได้ ไม่ได้ ต้องหนีค่ะ มีคนเขาตกปลาแล้วเปิดเพลง หนีก่อนนะคะ พูดกลบเสียงก่อน ตกปลาแล้วเปิดเพลงด้วย หนีมาตรงเนี้ย หนีเสียงเพลงค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ต้องขอโทษที่ทำให้วิงเวียน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ